ป้าป้าหน่อยเร็วว่ายน้ำมาดึงดะดุงดึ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 งอ่ะดึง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 เอ้ามาถึงแล้วจนจนวิอันเลย
<laughs> ไหนน้องอิงว่ายน้ำยังไง อิงว่ายน้ำยังไง
อิงว่ายน้ำดูสิไหนขาขาอิงอิงอยู่ไหน
ไหนขาไหนขาอิงอยู่ไหนลูก
ไหนขาอิงอิงไปไหนแล้วนะไหนขาโอ้
โอ้ย
อยู่นี่ ดุย เอาล้างหน้าหน่อยล้างปากหน่อยล้างปากหน่อยล้างปากหน่อย ฮะ อาปนอาปนลงทะเลไปแล้วนู่น นู่น ไหนปนไปไหนแล้วอะ
<laughs> อาพลไม่มาไม่เล่น
อ๋ออาปน ไม่รู้ขึ้นไปกินขนมซะแล้วมั้ง ไปดูสิดูอายศอยู่ดู อายศอยู่ตรงนู้นน่ะ หืมอายศอยู่กับน้องเฟิร์นน้องปลามันที่
ไปไหม ไปไหมคะ
ไปปะ ไปปะปะปะพาไป
ไปไหมคะลูก
อุ้ย อี หนูจะอยู่ที่ เอาตรงนู้น
อ๋อหนูจะอยู่กับมิมีเหรอลูกอ่ะโอ้ยโห
นู่ นอายศอายศอุ้มสองคนเลยเห็นเปล่า
โอ้โห เวียนระบำใต้น้ำด้วย โอ้ยยะโอ้ยยะโอ้ยยะพอมนุระบำใต้น้ำ
เอ้ยเก่งจังเลยพี่อันอุ้ยยะอุ้ยยะอู้ว่ายน้ำเหมือนใน ยูทูบ เลย
น้ำทะเลเป็นไง น้ำทะเลเป็นไง
เออบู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 อะบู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 
น้ำทะเลเป็นไงเค็มไหม เค็มเหรอ ไหนชิมดูสิ โอ
จึง้กะกุงกะกุงกะกุง
ยชิมแล้วอร่อยไหม
กะกุงกุงกุงจึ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 ง
เป็นไงมั่ง เป็นไงมั่ง อุ้ยยะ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 
จึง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  จึงจึงจึงอ้าวขี่หน่อย
<laughs>
เอาขี่กับพี่อันด้วยน้องขี่ด้วยลงไปในเว้นต้องไอ้น้องหน่อยดิ
อ่ะพี่อัน ไหนอ่ะ
เอา
หันหลังให้กันเลยพอหันหลังกันเลย
เอาสองตัวเลยเอาหันหน้าไปทางนู้นเอ้าจุ้งหนูดูกล้องหน่อย เอาเต็มไหม
อามีอัดวิดีโออยู่ลูก
ฮะ อิงไม่มีตังค์ทำยังไงดีล่ะเอา เอาออกเลยเออจึ้งเอาออกเดี๋ยวเดี๋ยวพี่อันออกก่อนให้น้องออกก่อนแน่น
เฮ้ยพอระวังอันความ
แน่นก่อนลูกอะจึ้งอ่ะ
ระวังอันความนะ อันฉลาดจังเลย อันก็ยืนสิเนาะ
อุ้ยไว้น้ำ
พอเออแบตอีมอดแล้ว
ปิดมั้ง
เตือนแล้ว